อืม อืมเรียบร้อย เรียบร้อยจ้ะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ มาดีน้องมาดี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  <laughs> สวยงามเพื่อน มาดีมาดี มาดี เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ <laughs> โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในเกมเราอีกแล้ว วันนี้เรามาเล่นเป็นโอเมนชนกับอันเลน ซึ่งแม่งเป็นตัวที่แบบนะ เอาจริงตาเนี่ยเราเปิดหลังอันเลนในสามอ่ะคือ เฮ้ยอันเลนคือเจอเทียผมเหนื่อยใจทุกทีนะคือตัวมันแก้ทางอ่ะทุกคนนะ คือผมรู้ว่าอันเลนอ่ะมันโดน nerf มาช่วงต้นอ่ะจะทำให้มันแบบอ่อนลง แต่ถ้าเราสู้ตามตรงๆอ่ะยังไงเราก็ต้องแพ้อ่ะทุกคน ยิ่ง late game ขนาดมีตัดลงตัดเลือดอ่ะเรายังสู้มันยากเลยอันเลนคิดเอา เฮ้ยเศร้า เอาจริงถ้าเราเปิดหลังเราพอได้แต่อันนี้เปิดก่อนเจออันเลนโหกูหนักใจเลย เจอฟอร์เรนยังพอว่านะแต่เจออันเลนโอ้โห <laughs> มันน่าหงุดหงิดอันเลนแต่เสียเดียวคือการโจมตีมันสั้นเราก็สั้นนะเอาจริง สุดยอด <laughs> อะไรน้อง นั่นแน่นั่นแน่เอาเรียบร้อยมึง ถ้าอัพอันนี้มาเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ บ้า <laughs> ถ้าอัพ skill หนึ่งมาเราพอกดได้แต่ถ้าเมื่อกี้อาเลนอัพ skill สองมามันก็ กลางๆอ่ะแต่เราไปทางที่เราจะแพ้ทางมากกว่าเพราะว่า อาเลนช่วงต้นอ่ะมันโหดแน่นอน late ก็โหดไอ้สัส ไม่รู้ว่าเราจะไหวขนาดไหนนะ อะไรน้อง เอาดิเอาดิ อุ้ยถ้าถึงนะมึงเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้เราดึงโดนอ่ะเราโดนอันเอ้ยเราน่าจะแบบ ชนะอาเลนได้นะอุ้ยแต่โอ้โหบอดุมมา บอดุมบอดุม <laughs> แล้วก็ถอยให้ชิว เราไม่ได้เป็นบ้าอะไรขนาดนั้นนะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ฟิกก่อนนะเพราะว่ายังไงเราต้องยากแล้วตัวเฮียเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยจ้ะ ได้เพื่อนเลนบนเลนเฮ้ยเลนล่าง เลนบนมาเยอะนะเอาจริงเมื่อกี้ผมว่าจะกะจะเอาดับบอลดัมนะแต่ลืมไปเราออกอันเนี้ยรองเท้า Sonic Boot ถ้าเราออกรองเท้า อะไรนะเนี่ยรองเท้าเนี่ย จำไม่ได้ละ <laughs> จำชื่อไม่ได้ละเล่นแต่ไอเดนเกิน เราตอนนี้เราเคลียร์คลิปพยายามเคลียร์คลิปให้ไวก่อนอันเรียนฮะ เอาหน้าว่าเจ็บ โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหลืมดูทุกคน อันนี้ไม่อ่านแบบนะอันนี้ผมไม่อ่านแบบจริงผมโทษที โอ้อันนี้ไม่อ่านแบบ อันนี้เราพลาดเอง สวยงาม ท่าสองไปแล้วสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ มาดีน้องสวัสดีมาดีมาดีมาดี <laughs> นี่แหละมึง วิธีการแก้อาเรนคือรอให้มันอ่อนแอฮะง่าย เป็นวิธีการง่ายมาก แต่ถ้าเป็นฟอร์เรนเมื่อกี้ฟอร์เรนสวนผมตายได้เลย อันนี้ผมพูดจริงนะไม่ได้โม้นะฟอร์เรนไม่เก่งจริง ตัวเทพเจ้าใช่ไหม ตัวแบบเทพเจ้า buff ของเราอยู่แล้วตอนนี้
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ไปเพื่อนเอาอะไรป้อม ป้อมเป็นของเรา
Our middle lane tower
ชิบหายแล้วเยอะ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 เพื่อนเยอะเยอะเยอะถอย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  อะไรอาเลนอยากขนาดนั้นเลยเหรออาเลน โอ้โหเยอะนะเนี่ยมันเยอะ โอ้โหบอดัม solo queue มูลาด สุดยอดป่า
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ใส่โถ กูไปละโชคดี สวย โอเคไปละ โอ้โหมันพังเลยว่ะทุกคนคนนี้นิสัยไม่ดี อ้าวเรียบร้อยมึง เอาดิ เอาดิมาน้องเรียบร้อยมึง <laughs> ย้อนอาจใส่สวย แล้วอาเลนก็ลำมั่ว เรียบร้อย โอเค frame rate 52ไอ้ห่านี่แหละเหตุผลที่ผม ไม่ค่อยเล่นตอนที่เจอกับไอ้นั้นเท่าไหร่ เป็นไรลูก เราจะเล่นไหมล่ะ เกือบหลับมึง เล่นไหมล่ะลูก อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยใช่ Work Agreement โอ้โหกูแพ้นาตาย่าหลังเลยนี่แหละมึงไหว support อ๋อ sup ให้หน่อย <laughs> support อ๋อกูว่าอยู่แม่งแรงจัง
Dark Slayer has been summoned.
<laughs> สวยงามเพื่อน มาดิมาดิมาดิ เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ <laughs> อ๋อ support มันโยนนี่เองไม่สิมันไม่ได้เรียกว่าโยนเขาเรียกว่า ออกของตึง ออกของดีออกของดี <laughs> มา สาธะไม่รอดฮะเรียบร้อยมึง ตายเกลี้ยง <laughs> ได้ไหมเพื่อนโอ้ยได้ได้ได้โอ้โหไม่ได้โอ้โห คลิปไม่เข้าว่าผ่านเลยคลิปไม่เข้าเพื่อนถอยไปเลย ถอยเพื่อนถอย มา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 ดัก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  โอ้โหเรียบร้อยสวยงามเพื่อน อุ้ยอุ้ยนิดเดียวโอ้โหเอรันดอร์ อุ้ยโอ้โห โอเคยอน ดิโด โทษนะโอ้โห เชี่ยยอนอย่างตึง ยัดเลยน้อง เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหโดนฉีด โอ้โหยอน เอาดิโอ้โหยอนอย่างตึง เชี่ยตึงจัดเกมนี้ไม่ทำอะไรเลยทุกคน แย่มากจบกัน bye bye น้อง เรียบร้อย โอ้ตานี้ไม่ได้ทำอะไรทุกคน แต่ต้นเกมอ่ะมันมาเติมกูชิบหายเลย แต่ late game ไม่ทำอะไรเคลียร์ creep ฮะทุกคนเคลียร์ creep ทำเลนเคลียร์ creep ทำเลน แล้วก็ไปตาย เอาจริงตอนเราแทบไม่มีบทเลยเกมนี้ โหเรียบร้อยทุกคน ได้เหรียญเงิน fighter เฉย โอ้ยอนตานี้ผมยกให้เลยว่าเก่งมากเฮ้ยแล้วทำไมกูได้เหรียญเงินวะ เกมนี้ไม่กูแต่ดันเลนเนี่ยโหแล้วก็ตายห้าตายมากกว่าเพื่อนด้วยตายชิบหายนวล โหเทพยอดของแท้ตอนนี้ยกนิ้วยก